ร้านชามั้ยกำแพงเพชรสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะเดี๋ยวพาเข้าไปอัปเดตบรรยากาศข้างในนะครับโหรถจอดสองฝั่งเลยครับตอนนี้ มาอัปเดตกันนะครับผมร้านชามั้ยโหด้านหลังร้านใหม่ก็ความคืบหน้าประมาณ 60% 70% แล้วใกล้เสร็จแล้วครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่แวะมาเที่ยวนะครับมาจากต่างจังหวัดกันหลายเจ้าหลายคนเลยนะครับผมคือคืนคึกคักมากตอนนี้แน่นมากครับแน่นมากแน่นมาก ร้านชามั้ยสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลย ครีมชีสตอนนี้ยังมีอยู่นะครับครีมชีสตอนนี้ยังมีอยู่ ยังทันนะครับยังทัน แวะเวียนกันมาได้เลยนะครับผมแวะเวียนกันมาได้เลยยังทยอยมากันเรื่อยๆเลยครับตอนนี้อัปเดตบรรยากาศนะครับ <laughs> ถือว่าแน่นแน่นมากนะครับ พาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับผมร้านชามั้ยกำแพงเพชรนะครับผม รีบมาเลยนะครับครีมชีสตอนนี้เนาะ ครีมชีสตอนนี้ต้องรีบมาเลยไม่งั้นไม่ทันแน่ตอนนี้ <laughs> ดูแต่ละคนนะโอ้โหซื้อเยอะมากนะแต่ละคนนะแบบว่า มาครั้งเดียวนี่แบบคุ้มเลยนะ ส่วนชุดนี้เนี่ยชุดทางฝั่งเสื้อเขียวนี่เป็นขาประจำนะครับผมจำได้นะเห็นกันหลายคลิปเห็นกันหลายคลิปอยู่นะครับเนี่ยชุด ทางนี้นะครับมากันไกลด้วยนะครับ หลายเจ้าเลย หลายคนเลยนะครับแวะเวียนมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับร้านชามั้ยกำแพงเพชรนะครับ แวะเวียนกันมาเยอะๆนะครับผมร้านใหม่ก็ใกล้แล้วนะครับรอร้านใหม่อีกนิดหน่อยก็เริ่มแล้วครับตอนนี้รถจอดยาวถึงนู่นเลย ยังมาเรื่อยๆเลยครับยังมาเจ้าแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แวะมาเที่ยวร้านชามั้ยกำแพงเพชรนะครับผมมาถึงแล้วจับบัตรคิวด้านหน้าได้เลยนะครับ